โอเคครับก็ วันนี้ผมจะมารีวิวสกิลของ ธนูนะครับ scout หรือ sniper นั่นเอง sp6 ธาตุน้ำนะครับผม นี่นะ นี่เป็นรูปแบบสกิลนะครับ เป็น การ์ดของอาชีพนี้ก็จะยิงหน้าไม้นะครับ ใช้หน้าไม้ยิง รูปแบบสกิล นี่แปลงร่าง ครับผม นี่นะ ของผู้ชายและของผู้หญิง ส่วน นี่นะครับจะเป็น Elemental Attack ก็จะเป็น Passive Skill นะครับ สกิลติดตัวนั่นเอง ยิงธรรมดา โอเค สกิลแรกนะ ของในการที่จะใช้สำหรับ scout นะครับ ก็เป็น Falcon Nose Dive เนี่ยเอง นกเหยี่ยวจิกหัวนะครับ อันนี้ยิงธรรมดานะ โอเค สกิลแรกนะครับ Falcon Nose Dive ก็คืออันนี้ จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะ แล้วก็จะได้สกิลติดตัวมาด้วยนะ เป็นสกิลเสริมนะครับ Rotating Arrow สามสุดท้ายนั่นเองนะครับ จะเป็นสกิลเสริมสำหรับบางสกิลที่ใช้ไป ถ้ามันขึ้นมาก็แสดงว่าจะเป็นโบนัสสกิลของสกิลนั้นนะครับ ก็จะมี Rotating Arrow เป็นสกิลหมุนธนูนะครับ ธนูลูกธนูทะลวงนั่นเอง มี2ระดับนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น Rotating Arrow ระดับสูงสุดนะครับ โอเค ต่อไปนะ สกิลที่2คือ Mobile หรือ Mobile วะ Mobile Trap นะครับ ก็คือจะเป็นกับดักศัตรูนั่นเองนะ มีโอกาส 100% ที่จะทำให้ ศัตรูที่มาตีกับดักของเรานั้น เดินช้าลงหรือติดกับดักนั่นเองเดินไม่ได้นะ นี่นะครับ แต่เมื่อเราลองยิงไปแล้ว นี่นะ กับดักก็จะหายไปหมดเลย แล้วกับดักมันก็จะระเบิดนะครับ ต่อไปนะสกิลที่3 Spy Out นะครับ ศัตรูที่ถูกตามล่าอยู่นั้นโดยนกเหยี่ยวจะสามารถโจมตีบนอากาศได้นะครับ เมื่อผมกดสกิลลงไปแล้ว นี่นะ ต่อไปนะครับ สกิลที่ 4 Recall เป็นการถีบศัตรูนั่นเอง มีโอกาส 30% นะที่จะติดพิษของแมนดรานะครับ Poison Effect นั้นมีอะไรบ้าง ทุกๆ 2 วิเลือดจะลดลงนะครับ นี่นะ ต่อไป Vital Energy นะครับ เป็น buff นั่นเองนะ สนับสนุนก็คือโอกาสที่จะเกิดการ critical นั้นเพิ่มขึ้น 13% นะครับ และเพิ่มโจมตีจากการโจมตี damage ด้วย และป้องกัน ต่อต้าน หักล้าง damage จาก พลังป้องกันด้วยนะครับ เมื่อกด buff นี่ นะครับผม ต่อไปนะครับ สกิลที่ 6 เป็น Fog Arrow นะครับ เป็นลูกศรหมอกนั่นเองนะ นี่นะ รู้สึกไม่ติดสักตัวกันเลยนะ ต่อไปนะครับ Falcon Astrate นี่นะ หมายถึงนกเหยี่ยวแหละ เรียกนกเหยี่ยวมาโจมตีนั่นแหละครับ ต่อไปคือ Riding Reload นะครับ สกิลนี่แหละที่ ในเซิร์ฟเวอร์หลักนั้นส่วนใหญ่ใช้กันเป็นสกิลยิงต่อเนื่องนั่นเองนะ กดรัวๆได้เลย นี่นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไง เป็นไง นั่นแหละครับที่ขึ้นอยู่บนด้านขวามือ คือสกิลติดรูปแบบติดตัวนั่นเอง
Wow.
นั่นแหละครับ ต่อไปนะ สกิลที่เท่าไหร่ละ 7 5 6 7 8 ต่อไปสกิลที่ 9 นะครับ Ambush เป็นสกิลหายตัวนะท่านผู้ชม รูปแบบสกิลก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ ส่วนผลของสกิลก็คือมีโอกาส 100% ที่จะ teleport ไปเลือกตามสถานที่ที่คุณเลือก ศัตรูจะโจมตีไม่โดนนะ นี่ครับ หายตัวอยู่ สีสถานะหายตัวเห็นไหม carry out of target ห่างหายจากเป้าหมายนะครับ
Nope.
ต่อไปคือสกิลอันสุดท้ายนะครับ sniper ulti นั่นเอง 90% นะครับ ที่จะถูกพิษโจมตีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย และ Lethal เลือดลดนะครับ ติดพิษจากแบนรานั่นเอง นี่นะ นี่นะครับ ตูม งงดิ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับสกิลของ scout นะ เป็น SP ที่ 6 รองจาก SP ที่ 5 นะครับ เป็นธาตุน้ำ ซึ่งได้จากการลง raid ของหมีน้ำแข็งนั่นเองนะ ชื่ออะไรแล้วอะ ฮิสเทนครับบิสเตอร์โคนะครับ เป็นชื่อถ้าเป็นช่วงเซิร์ฟหลักของเซิร์ฟไทยนะ โอกาสเปิดได้การ์ดก็ขึ้นดวงอยู่กับดวงเหมือนกัน ครับผม ก็ผมขอจบการรีวิวของสกิล scout นักธนูเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ